สบายดีล่ะอันไข่อย่างนั่นนี่นไข่หนไูไหมป้าหนไูไหมยังหนูไม้ต้มบ่โอ,โอ้พูดเถอะไรค่ะคุณหาคุณหาพันโอ,โอ้เดี๋ยวไอ้ฉีดต้งซื้อซอยเด้อโอเคโอเค <c oughs> อ่าเนาะกลับสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเบ็ดสุขสนะุขคนเนาะอ่าโตสบายดีอีกเทื่อเนาะะเนาะมาขายสองคนนี่ว่นี่อืมหายเองว่หนูไม้นะ่ามาพี่สัญยากับว่าพี่ ใช้ซื้อซอยนั่งกันนี่ได้เอ๊พี่น้องเลย,ยได้ขายจักอันแล้วมือนี่นั่งลงละอยาจะได้ขายอันนึ่งบ้านยังคุณเอิญเยนี่บ้านหลักสบ้านยังนะบ้านหลักสองบ้านหลักสองโอ,อ้โหอ,อ,อยู่เมืองจำพอนเนาะเขียงสวรรค์นนเขตพี่น้องเ,เอ่าเป็นน้ไม้ต้มพร้อมกินได้เลยเนาะพูดอะไรก็อพูดหู่ดห่าพันอ่าตัว สองไอ้น้องบ่นี่นี่เอ้ยกับน้องไผเป็นเอื้อยไผเป็นน้องนี่เอื้อยน้องนี่เป็นเอื้อยพนนี่เป็นน้องเจ้าชื่อจังได๋กะชื่อนชื่อน้องนุชจักปีแล้วนี่11ปี11ปีเข้าโรงเรียนอยู่บ่โดยอ๋อยู่ปยังล่ะป4อยู่ป4แล้วโอ้ตีงเออตอนนี้ยังปิดเทอมอยู่เนาะอืมหาเงินเฮียนพี่น้องเอ้ยเจ้าได้ชื่อังได๋ซะนัชื่อน้องนัพี่น้องเอ้ยจักปีแล้วเจ้า สิปีอ๋อหัวปีไทยปีด้วยสันนิเนาะพุนีสิบเอ็ดพนีสิบปีอยูป่ปอยังเจ้าปอยสามพี่น้องไงโอ้เฮ้นเจ้าอยู่ใช้หนีกไก่บ่ไก่อืมอันนี้หายางรอขายได้ขายจังอันนะั้นอันเดียวว่าเจ้า่หนะโ,โอ้พออี่น้องหาเองบ่หนิน้องไม่หนิโอ้น้องไม่ไล่ได้พี่น้องไงางามไม่ดีเลยอันนี้เนาะเดี๋ยวเดียวเดียวเอิงสอสวเยเลยไอสีสวยจะยังเดือดจังมัดก็ล่ะนี่ เมนบอกสามเมนบอกสี 4, ่เนาะสี oh, en oh, en no <c oughs> ่ห้าสาวพันกี่พี่น้องเลยเต็มคู่ก็กใหญ่ๆนี่สาวพันเออโต้พี่น้องเลยหาเงินไปซื้อยังล่ะโอ้หาเงินไปเตรียมไปอันซื้อเครื่องเข่าเฮียนี่บอกโอ้โต้พี่น้องเลยแล้วเจ้ามีไอ้ไอ้น้องจะคนเกาะสี่คนเป็นไอ้บเอื้อยเป็นเอื้อยอืมมีสี่คนพี่น้องเลย เอ้ยบัดสองบ่นี่แต่ผู้หญิงบ่บเืินเอือนเจาอ้าโตมีแต่ผู้สาวตัว่สนิทเนาะอันพ่อแม่เจ้าเห็ดหน้าอยู่บ่<ภ>เห็ดแล้วอะไบ่<ภ>ลำนาะป้าแม่มยายเาบริเห็ดนี่นบุเ็ดซ้ำบ่อืมแล้วสลํานะแลวแล้ว,ว,ลวไว้แทะโอ้พี่น้องเลยคือว่าเมื่อนี้ว่าจันการกเดินทางมาไก่เนาะผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยเห็นน้องน้อยพ่นหิวคู่ขายขางข้างยู่เนาะพี่น้องเนาะ หมดนีถทุกอย่างใส่ให้อ่ำบ่หนิบ่มีเลยได้อ่ำสิเอาเมื่อนี่ได้เสร็จหนิเนาะมีหิวมะไปชิ้นเลยบ่โอ้พี่น้องเลยไม่ต้มหากระต้มไม่ไหมนี่บ่หนิอืมยังอุ่นอยู่เลยพี่น้องเลยยังอุ่นอยู่เนาะอ่าตอนเช้าบ่ละแหกน้อไม้นิอืมได้โบลายเนาะมันหนิเนาะได้ซีแหกมัดหนึ่งพี่น้องเลยต้มมาอย่างดีโอู้หโดยโดยพี่น้องอันเออต้องย่างย่างไปแต่ไกล่ตะบ่นี่ ย่างไปแต่ใส่มาแต่ใส่เลยมาแต่พูดบ่ฮึมฮเดี๋ยวอันเข่าของเฮียนนี่ไปเข่าไก่อยู่บ่ละไก่เฮือนเอ้จัมอือไอ้ไอ้โบจักดอกเฮือนเอ้จัมเอ่อเดี๋ยวเข่าของเฮียนอยู่พี่มีรถถีบขี่เดียวบ่เข่าของเฮียนย่างไปเอ้าคือบโบไฮเม่ซื้อรถถีบไฮเน่โบมีเงินอตัวพี่น้องเฮยเนาะ หากเลยหาเงินซื้อเครื่องซื้อของของเฮียนี่เนาะอืมอตั้งใจว่าอยากจบอยากจบปมออย่างมออย่าง <c oughs> อยากจบมอห้าเอา้ามันมีมอเจ็ดเด้อแต่บ่อยากจบมอเจ็ดบอกอ่ไ <c oughs> อ้ก็ถา,ามเนยเด้อเนาะอันเจ้าจบมานี่เจ้าจะาเป็นยังละ่ะเฮียจบมานี่ <c oughs> เป็นหมอเป็นหมอเจ้าวายานเข้มว่าเป็นหมอวา <c oughs> ยาดน,นี่ดย่านเข้มบอ อยากเป็นหมอเจ้านะเนาะไอพวกนี้ได้สิอยากเป็นยางเจ้าไม่อยากเป็นยา,นยา,ง,านง่อยากเป็นยังอ้าวพี่น้องอยากเป็นไม่ค่าขายอันน้องไม่นี่ <c oughs> <c oughs> เออเนาะพี่น้องมีแต่น้องไม่ว่าขายแต่ละมือนี่ <c oughs> อันเจ้าก็หาเลาะขายแต่ละมือกูมือบ่ <c oughs> มีบ่บังมือขายบ่เบิดขายบว่วบกระชองมัมขายอันอย่างบ่เบิดก็ยังเหลืออยสองมนะัดเนาะ เออแต่ละมือกับโบมีบวเบิร์ดพี่น้องเไยมีอยูอ่โบมืออะไรขายดีแบบ่นมาเมาเบิร์ดนี่บ่ช่วนรายมีแต่บวเบิร์ดาโตพี่น้องเไยเนะะาะเจ้าเจ้าเออจังสั้นมาหน,นี้ไอซีซีซอ,อยเจ้ามันเบิร์ดนี่เด้อโตอันนี้พูดาหาพันเนะาะเบิร์ดนี่หาซิพันขาย,าขาย,ยอาย,าย,ายู่บอชขายบุคิดเลยพี่น้องเไยเนาะบุดินมุกน้ำกันเลยนี่โอ้โบนี่อย่างใสเลยพี่น้องเไย เออบททำบทมาบุญกับคือสีบูมีดอกกันอ่อถุงยางใส่เนาะเอ่อไอ้ไอ้หิวเมื่อวานี่เลยเป็นบ <c oughs> อน่อ่อโตพี่น้องเลยเอ้าแสโน่โอเคเนาะล่นะเนาะเดี๋ยวอ้ชิซื้อซอยเจ้าเด้ออืพอพรมย์เจ้าก็ยังอยู่น้ำกันบดอยู่บ่ล่ะอือเห็ดให้เห็ดห,ห,หน้าแล้วแล้วเนาะได้ปีจักสอบก่อนน้าเจ้าได้ปีมันเกินหาซีฟมันเกินหาซีฟอือกุ้มกินอยู่บ่ล่ะ อเออบุกุ้มเอ้ยไปเห็ดนะอา,อ,านะอันซอยเพื่อนแดดเพื่อนสิบพันเข่าให้บ่โดยโอ้ตรงไปเห็ดแมนนั่นพี่น้องเลยเนาะปูปลาเข่าพ่อกินนั่นแหละ,โ,ะอโอ้ได้ยสี่สิบสองพ่อกินพี่น้องเลยอ,อ่าเป็นกันซข่าให้สาวนาเนาะพอดเนาะเอ้มาตอนค่ำคำพี่น้องเลยเมื่อนี้อ่าโอเคแต่เนาะเดี๋ยวไอซี่ เมาซอยเจ้าไปเลยเด้อสี่ห้าซาวเบิดนี้สาวพันกีบหนึ่งเออะาวพันกีบตีเป็นเงินไทยกับประมาณ40บ,บาทเนาะ,ะจังสั้นเดี๋ยวว่าจันสีให้คนละซาวพันเลยเด้ดอเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินโฮมใบว่าเจ้าว่ะเอาโฮมใบไปซื้อยังเข่าเฮียนซื้อเสื้อขาวซื้อเสื้อขาวอ่าหมูมีเสื้อขาวขเข่าเฮียน าเถ้า,ายุดปสามอีนี่กรับพี่หน,น้านี่กรับปสี่เนาะพรนี้ปห้าเนาะเห็อนไหตั้งใจเฮียนย 9, น,นั่นแหละเด้อเอออันอ่ะเดินไอ้ให้ผูริสาวพันเนาะมันนี้เนาะเดี๋ยวน้่มมือเอากันละน้่มมือเอาเดี๋ยวโอเคเอาน้เ,เ,เอาของนหนผู้ใหญ่น้่มมือเด้อเออโอเคได้จักพันก่อนน้่มมือเจ้านะหาพันได้พูดเดียว 5, <000 S 1> โอ้พี่น้องเอ้าใส่เนาะมื้อนี่แกเอาจันเมาพี่น้องเยคุบเลย บุมีถุงหายใจซ้ำเนาะหาน้อไม้คายไปหาอิงอีกต่างหากพี่น้องเลยป้าเสะนอไปส่งวันจันยูรถปุ๋นเนาะไปเอานี่ซื้อบริษันคู่ยันน้องเพิ่นบให้พี่นออ้องเออโอเคเอ้อกากลับมาพบพ่อเน้องน้อยเพิ่นตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววันจันสิโอ้ยบุมีถุงยาดใส่บุเป็นอย่างเนาะเอาใส่รถเลย โอเคเป็นไม่ต้มต้มให้ย่างดีพี่น้องเลย <c oughs> โอ้40,000อ้าวโอเคบันนี้กลับบ้านบันนี้เนาะเฮือ,อ,อนจะใส่เกาะเจ้าวะอยู่ไก,กลบ่ย่างไปไกลเต่บาบ่อ้าวไปพุ่นบ่อเอาขึ้นรถก่อนเสรนะ็นาะได้สิไปส่งไปะผู้เล่นไปฮอดบ่าผู้ไปฮอดบ่ารักสถานีนะไกลไกลอ๋อเต่าขึ้นรถป้าละไอไปส่ง ฮะโบก้าขี่บ่อะโบเป็นยังไงเนาะเอาเมื่อไปเมื่อเนาะเนาะสู้ๆเด้อเอ้พี่น้องเลยอ่าส่วนขี่รถน้องน้อยเพิ่นกับโบขี่ซ้ำเนาะอ่าหาขายอ่ะน้องไม้น้องไม้กับน้องไม้ต้มย่างดีพี่น้องเลยอ่าผูดละหาพันกีบเนาะผูดละอะซิบกว่าบาทพี่น้องเลยอะส่วนขี่รถเมื่อกับโบเมื่อวาซันพี่น้องเพราะว่าน้องน้อยเพิ่นขายย่านวาซันเนาะย่านอ่าเด็กน้อยพี่น้องเลย อืมดูดูเนาสนอมาหนีค่ะมาพบมาพ่ออตามถนนหนทางอีกแล้วพี่น้องเลยเก็บเล็กน้อยขยันทำมาค้าขายเนาะโอ้ขายได้เงินได้ค้ำมากเสียเอาไปซื้อเสื้อขาวเของเฮียนมาสั่นพี่น้องเลยอน่องกับเอื้อยเนาะน่องกับเอื้อยแท้ๆมาสั่นพี่น้องเลยเออเนาะการหาเงินหาค้ำได้เงินได้ค้ำก็เก็บออมไว้เพื่อที่ได้ซื้ออุปกรณ์การเฮียนนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ น่า <S an other> สนับสนุนพี่น้องเลยว่าอาจารย์เห็นแล้วกะอดใจบ่ได้เนาะเพราะว่าเด็กน้อยในมือนี่พี่น้องเลยคือผู้ใหญ่ในมือหนาเนาะกลายเป็นอนาคตของชาติพี่น้องเลยสนับสนุนกันไปเนาะน้องน้อยสำหรับความพูลของน้อยเพื่อนก็อยากเป็นหมอว่าศนผู้นึงพี่น้องเลย <S an other> แต่อีกผู้นึงก็อยากเป็นเมฆ่าเมฆายว่าศนเนาะ <S <S <an other> โอ้ความคิดบวกคือกันพี่น้องเลยหลาย,ลายคนกะเอ้าโอเคเนาะพี่แม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันกำลังพบมาพ่อ น้องน้อยตามทางเนาะขนาดที่เป็นบ้านลักซองวัชพิพี่น้องเลยเมืองจำพรเข่งสวัสดิเขตเนาะก็ถือว่ามาไกลพอสมควรพี่น้องเลยเมื่อนี้กะพบพ่อน้องน้อยกะตอนกลางวันใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องเลยตอนค่ำๆเนาะกะพอดีเลยสิได้หนุ่มไม่เมื่อผักลูกผักเมียพี่น้องเลยเนาะมากันสามคนคือเก่า์เลยพี่น้องเลยเมื่อนี้สบายเลยี่น้องเดี๋ยวนี้ซเฟอร์สายเหยียบเพื่อนพี่น้อง เออหิวข้าวเนาะยูยูอาจารย์อ๋อเอ้าเสียงเพิ่นตัดคลิปอยู่พี่น้องไงตัดคลิปพี่น้องเอสบายดีๆๆเบ็ดบอืมสฮอเนาะพี่น้องเนาะเดินทางกันไปต่อยังอีกเอ่อไกลเด้พี่น้องเยเพ่สิฮอดบ้านฮอดเมืองเฮานี่โอ้ไปคนะลเนาะกะอ่ามากัน3คนพี่น้องช่วงนี้เนาะอ่ากะอ่าบ่ยาวเพิ่นกะ ไปข้างนึงเนาะสายเดียวเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นขอไปเดียวเนาะมื้อนี้เนาะเอ่ออ่าปุ๊กน้องๆเพิ่นกับพี่น้องก็ย่างมามาเมื่อส่วนเมื่อกบ่เมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเออบ่เสียงลงเอากระจกลงให้จันสิทักถามน้องใหม่ีเนาะหาเงินซื้อเสื้อขาวว่าซั่นกน้อเดนเดียวอีกเดือนเดียวเข้าแล้วเนาะโอ้ยบ่เมื่อน้ําอ้ายบ่ล่ะ ก็พ่ขึ <m m> ้นรถมาไก่ยี um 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 ่บ no ๊อบ้านกันโอยใกล้ชิดหวะอหน่ขึ้นข้างล่างเนี่ยให้ให้โบภาพไปขายหรอกยางอะบ่เป็นยางใสเนาะผ้ากันย่างสูๆเด้อผ้ากันเมือนึงเข่าหนึงน้ำน้ำเมเด้อเก็นหูผู้ดีก็ด้เด้อบ่งรถบางล่างเด้อโอ้ยงอบเมือีงองะบเป็นยังเนาะพีงองเนาะ บอดีกันพี่น้องเลยเพราะว่าคนแปลกหน้าเนาะพี่น้องเนาะสีขึ้นรถขึ้นล่างน้ำไผ่กรับโมกะน่ะน้องน้อยเพิ่นกันหนาสิคิดถึกแล้วนะพี่น้องเลยเออถ้าขึ้นไปโลโลเลยเด็กฮะซุ่มเสียงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะว่าจันกะนั่เสนอให้พี่น้องเบิ่งตามถนนหนทางคือเก่าพี่น้องเลยว่าจันก่ะเดินทางมาไกลนาะมื่อนี้เนาะกับกัารังสีวนขึ้นครับบ้านพี่น้องเลยหาซื้อให้อยู่ในกินเมื่อผักลูกผักเมียก็แหละแาบนี้เนาะ จังไดกับพ่อแม่พี่น้องทานใดเขามาเบิ่งมาส้มแล้วก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดเล่กดไลค์กดแชร์ให้่อจันนีเด้อพี่น้องไอ้เนาะเป็นกำลังใจให้่อจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องนเนาะอ้าสำหรับเมื่อนี้่อจันกับ่อบุญ่อเชียงน้อยลาพี่ลาน้องสักนี้ก่อนเนาะนโดยไปพบไปพ่อคิดหน้าพี่น้องเอ้สบายดีเนาะโดยโดย